สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานหน้าไพ่นะคะ แล้วแต่พลังงานหน้าไพ่อยากจะพูดอยากจะสื่อสารอะไรออกมาเลยนะคะ แล้วแต่พลังงานหน้าไพ่เลย ถ้าดูแล้วไม่ตรงไม่ใช่ เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ถ้าดูแล้วรู้สึกว่ามันขัดจริต ขัดหูขัดตาเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ มาขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ ท่านได้เปิดทางเปิดพลังงาน ให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยค่ะ ดูซิว่าคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ พลังงานของพวกคุณวันนี้เป็นยังไงนะคะ พลังงานของพวกคุณก็ดูมีความสุขดีเนาะ ตอนนี้น่าที่จะเป็นอะไรที่ เห็นถึงความสำเร็จความสุขในตัวของพวกคุณเอง เห็นถึงความเป็นผู้นำเป็นความรู้สึกที่สัมผัสได้ถึงความพอใจ กับภาระกับหน้าที่ที่ตัวเองได้รับ แล้วก็สิ่ง ความสำเร็จในตอนนี้มันดูเป็นรูปเป็นร่าง อยู่ในจุดที่พวกคุณรู้สึกว่าพวกคุณพอใจ ตอนนี้นะคะถ้าเป็นเรื่องความรักนะ พวกคุณก็ค่อนข้างที่จะหยิ่งเหมือนกันตอนนี้มีอีโก้ในตัวเองเหมือนกัน เอาง่ายๆถึงจะรักแค่ไหนถึงจะคิดถึง ตัดไม่ขาดหรอกค่ะ แต่ถามว่าจะเข้าไปง้อตอนนี้ไหมก็ไม่ ถามว่ารักไหมโคตรที่จะรักเลย หรือไม่คนคนนั้นตอนนี้ที่นิ่งกันไปเงียบกันไปกับคุณ ถามว่าตัดขาดกันไหมไม่ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ หรือคุณมีอีโก้ก็ได้ต่างคนต่างมีอีโก้ พลังงานอาจจะสลับกันได้ แต่ต้องยอมรับนะคะ ถ้าตอนนี้ เรื่องความรักถ้าเงียบกันไป พวกคุณตัดกันไม่ขาดหรอก เป็นพลังงานมันความรักมันยังเต็มเปี่ยมอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันทำให้กันต้องเจ็บต้องเสียใจ ต้องผิดหวัง แบบสุดอะ คือมันไปต่อไม่ได้ถึงแม้ว่าจะรักมากแค่ไหนก็ตาม บางพลังงานก็อาจจะมีมากกว่า2คน นะคะ เห็นได้เลยว่าตอนนี้รู้สึกว่าไอ้รักก็ส่วนรักนะ เจ็บแม่งก็ส่วนเจ็บ รู้สึกว่าอยากจะถามว่ายังอยากเริ่มต้นใหม่ไหม สัมผัสได้ว่าตัดไม่ขาดจริงๆหรอก ยังอยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่ก็อยากจะเอาชนะใจตัวเองโดยการ ไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเองก็ได้นะคะ แต่ถามว่าเอาเขาออกจากหัวได้ไหม ไม่เลย ความรักมันยังเต็มเปี่ยม คุณน่าที่จะคาดหวังกับความรักครั้งนี้มากๆ แต่ถามว่ายอมที่จะไปง้อไหมก็คงไม่ ตัวคุณพยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะอยู่กับตัวเอง และก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณกับเขาน่าที่จะรู้จักกันมานาน เหมือนคุณอะตอนเนี้ย ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลา ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาไป คุณก็ใช้ชีวิตไปตามปกติ ที่คุณมันควรจะเป็น นะคะ พลังงานของคุณตอนนี้ถามตอนนี้คุณก็อาจจะชีวิตของคุณก็อาจจะมีคิดโปรเจกต์กันในเรื่องการงานการวางแผน ในการใช้ชีวิตของตัวเองตอนนี้นะสร้าง ความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย พลังงานของคุณค่อนข้างที่จะก่อนหน้านั้นความรักคุณคาดหวังที่จะให้มันเป็นความมั่นคงเป็นความจริงใจคุณให้ใจแบบว่าคุณต้องการที่จะเป็นครอบครัว สร้างครอบครัวกับเขาแต่ สิ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือความผิดหวังการไม่มีเวลาการไม่ได้ใส่ใจการไม่ได้เติมเต็มมีก็เหมือนไม่มีนะคะเป็นความรักที่ดูขาดแคลน คุณก็รู้สึกผิดหวัง เพราะว่าสิ่งที่คุณคิดเอาไว้มันเป็นแค่เรื่องเพ้อฝัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ช่วงนี้คุณและเขาก็น่าที่จะห่างกันไปถามว่าห่างกันไปอ่ะลืมกันได้ไหมลืมไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าคุณไม่ส่องเขาเขาก็จะส่องคุณพลังงานหน้าไพ่ไม่ได้ปล่อยวางกันไปจริงๆ ยังรู้สึกว่ายังเฝ้ารอคอยถึงแม้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเจ็บมันจะนิ่งกันไปก็ตาม นะคะ ตัดกันยากค่ะบอกได้เลยตัดกันยาก อยากตัด แต่ก็เหมือนไปไปกลับๆนะคะเป็นพลังงานที่ ตัดแต่มันก็ยัง ตัด เยื่อมันยังเหลือใยยังมีเยื่อใยว่างั้นตัดไม่ขาด ถึงแม้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะดู toxic มันจะดูไม่ถูกต้อง เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วหรือคุณอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้วบางพลังงานนะคะแค่บางพลังงานนะ คุณพยายามที่จะ เคลียร์อยากจะจัดการ พยายามสร้างสมดุลให้กับตัวเองรู้สึกว่าคุณเครียด กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่มีทางที่จะชัดเจนไปได้ ความสัมพันธ์ที่ แอบทำอะไรลับหลังแอบคบแอบคุยหรืออะไรก็ตามถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเองรู้สึกว่ามันขัดแย้งไม่อยากจะไปยื้อแย่งสู้รบปรบมืออะไรกับใคร ไม่อยากจะไปเป็นตัวเลือกของใครรู้สึกว่าปวดหัวมากในความสัมพันธ์นี้พยายามที่จะ ถามว่ายังรักเขาไหมยังรักนะยังอยากไปต่อไหมยังอยากไปต่อแต่คุณมองดูแล้วมันเต็มไปด้วยปัญหาความเครียดความกังวลใจ คุณก็พยายามที่จะออกไปจากจุดนี้นะคะ พลังงานค่อนข้างที่จะดูปวดหัวดู เสียความรู้สึกดูแล้งแค้นนะเนาะแต่ถามว่ารักกันไหมรักนะแต่ถามว่าจะง้อไหมคงไม่อะจากสภาพ พลังงานหน้าไพ่คุณก็ไม่อยากจะ มันรู้ทั้งรู้ไงคะว่าแต่ถามว่าตัดกันยากไหมยากมาก พยายามที่จะเอากันออกไปจากชีวิตเอาไปจากหัวถามว่าทำได้ไหมไม่ได้หรอก ถึงแม้ว่าจะเป็นเขาหรือคุณก็ตามมันยังมีแรงดึงดูดนะคะทั้งที่ทำให้กันต้องเจ็บต้องเสียใจ ดูซิว่าพลังงาน จะคนฝั่งนั้นเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ คน ฝั่งตรงข้ามของคุณยังรักคุณอยู่ค่ะ คนคนนั้นยังรักคุณอยู่นะ ยังอยากจะเข้าหาคุณอยู่ แล้วก็เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ยอมแพ้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณเขารู้ว่าคุณอะคือโชคชะตา คุณคือเนื้อคู่เขาคือสิ่งดีๆการเงียบกันไปครั้งนี้มันก็ยิ่งทำให้เขาได้ชัดเจนว่าเขายังต้องการคุณมากๆมันทำให้เขาได้รู้ใจตัวเองเขาค่อนข้างที่จะ อ้อนวอน ภาวนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเชื่อมั่นว่าคุณคือโชคชะตา คือคุณคือโชคชะตานำพาต้องได้มาเจอกับเขาแล้วเขาก็มั่นใจว่า เขายังมีความหวังกับคุณ การเงียบกันไปครั้งนี้จบกันไปครั้งนี้พลังงานของเขานะคะความเงียบมันทำให้เขาได้รู้ใจตัวเองว่าเอาจริงๆแล้วเขารักคุณมากแล้วก็ปรารถนาในตัวคุณมากคุณคือโชคชะตาคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาต้องให้ได้มาเจอเขาซึ่งเขารู้สึกว่าเขามีแรงปรารถนามี passion กับคุณมากๆซึ่งเขาไม่ยอมแพ้เด็ดขาดถ้าตอนนี้คุณเลือกที่จะตัดจบเลือกที่จะเมินเลือกที่จะ ดูเมินเฉยกับเขาก็ตามนะคะคนคนนี้ยังรู้สึกว่าไม่ได้ลดละไม่ได้ยอมแพ้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้เลย ดูซิเขา รักคุณไหม แต่ก็รักนั่นแหละเราเห็นละนี่เห็นละว่ารักแล้วเขาคิดยังไงกับคุณอีกคิดถึงค่ะตอนนี้นะเหมือนน้ำท่วมปากอยากพูดอยากคุย คิดถึงมากอารมณ์เขาดาวมากตอนนี้นะคะอยากพูดอยากหาข้อตกลงกับคุณเขารู้สึกว่าการจบกันไปครั้งนี้เขารู้สึกว่าคุณพยายามหันหลัง พยายามที่จะจบพยายามที่จะไม่หันกลับมาหาเขาจริงๆซึ่งเป็นอะไรที่เขาวิตกกังวลมาก ตัวเขาเองนะคะ เครียดค่ะตอนนี้นอนไม่หลับเลยบอกได้เลยว่า เขาทรมานใจกับคุณมากๆตอนนี้นะคะ คุณก็คือส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาเวลาอยู่ด้วยมันเห็นถึงความเป็นครอบครัวทุกข์ก็อยู่ตรงนั้นสุขก็อยู่ตรงนั้น ตอนนี้บอกได้เลยว่าเขากินไม่ได้นอนไม่หลับใจของเขามันจดจ่ออยู่ที่คุณทั้งๆที่เขารู้ค่ะความรักครั้งนี้มันอาจจะดูไม่ถูกต้อง มันอาจจะดูทำให้คุณก็ไม่ได้จะสบายใจการเงียบกันไปครั้งนี้มัน คนคนนี้พลังงานเราสัมผัสได้ว่าเขาไม่โอเคเลยตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าการที่คุณพยายามที่จะ move on ไปจากเขา แล้วคุณตั้งใจมากด้วยที่จะ move ไปจากเขา นะคะ เขารู้สึกว่าโอ้โหกินไม่ได้เลยอะนอนไม่หลับเลยเครียดเลยอะตอนนี้นะคะ ปวดหัวมากเลยพลังงานหน้าไพ่ ดูซิว่าคุณคิดยังไงกับมุมมองความรักครั้งนี้คะคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะดูใครคนนั้นของคุณดูเป็นเดือดเป็นร้อนมากเลยเดือดเนื้อร้อนใจมากเลยอะดูแล้วคุณล่ะคุณมองความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังไงคุณมองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกคุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เพ้อฝัน มันยัง ไม่อยากเป็นตัวเลือกทางเลือกของใครคุณอยากเปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วคุณมองว่าคุณอยากจบเพื่ออยากเริ่มต้นใหม่หรือตัวคุณอยากอยู่กับตัวเองไม่อยากไปเป็นตัวเลือกทางเลือกของใครคุณรู้สึกว่าคุณอดทนมานานมากแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณลำบากใจคุณรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่คุณคิดมานานแล้วกว่าจะมีวันนี้ได้คุณก็รู้สึกว่าคุณผ่านอะไรคุณผ่านความอดทนการต่อสู้กับสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่ามันยากลำบากแล้วก็ดูหนักอกหนักใจคุณและเขาน่าที่จะรู้จักกันมานานนะคะพลังงานหน้าไพ่ คุณรู้สึกว่ามันไม่ง่ายอ่ะความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณอยากจะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเองหาโอกาสตัวเลือกทางเลือกคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองคุณที่ผ่านมาคุณไม่อยากจะไปพยายามวิ่งไล่ล่าไปยื้อแย่งกับใคร คุณรู้สึกว่า คุณพยายามมามากแล้วกับที่ผ่านมา ตอนนี้คุณพยายามที่จะออกไปจากจุดนั้นคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความสุขความสัมพันธ์ครั้งนี้บอกได้เลยว่ามันมีหลายคนเข้ามายุ่งวุ่นวาย ตอนนี้อารมณ์ของคุณพยายามที่จะมุกไปข้างหน้าพยายามที่จะเอาชนะใจตัวเองเปิดโอกาสตัวเลือกทางเลือกให้กับตัวเองดีกว่าที่จะมาปิด ใจ เอาตัวอยู่กับคนคนนี้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองเลือกที่จะเคลียร์เลือกที่จะตัดปัญหากับความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณต้องลุกขึ้นมาเข้มแข็ง เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองอนุญาตให้ตัวเองได้มีความสุขเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอคนใหม่ๆคุณรู้สึกว่าตอนนี้ ใจของคุณความรัก ที่เขา ไม่สามารถสร้างความชัดเจนอะไรให้กับคุณได้ แค่แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่ามีอีโก้คุณก็มีเหมือนกันตอนนี้คุณก็ไม่ได้ยอมเหมือนกัน แต่ก็ไม่เคยสร้างความชัดเจนอะไรให้กับคุณตอนนี้ คุณคิด วางแผนให้กับชีวิตของตัวเองคือความมั่นคง ไม่ได้ยอมก้มหัวให้กับในเรื่องความรักอีกต่อไปคุณรู้สึกว่ามันดูไม่ฉลาด ตัวของคุณมีรู้สึกว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีอีโก้ของคุณมาเต็มมากถ้าก่อนหน้านั้นถ้าเขามีอีโก้ แต่อีโก้ของเขา พลังของเขาไม่สามารถ ดึงความรักครั้งนี้ให้มันมา เป็นความชัดเจนได้อย่างที่คุณต้องการคุณก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้แคร์นี่ แล้วก็ไม่มานั่งที่จะมาร้องขออะไรจากใครแล้วเพราะว่าพลังงานของคุณมันมาเต็มมากถ้าเขาอีโก้ในระดับหนึ่งคุณก็พุ่งไปยันดาวอังคารแล้วตอนเนี้ย คุณก็จะไม่ยอมเหมือนกัน ถึงแม้ว่าคุณจะยังรู้สึกว่าคุณยังรักแต่คุณก็รู้สึกว่า คุณขอไปเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่ๆรักดีๆให้กับตัวคุณเองดีกว่าที่ผ่านมาคุณก็พยายามคุณเจ็บมามากคุณเครียด คุณขอเริ่มต้นใหม่แล้วขอมารักตัวเองดีกว่ามีก็เหมือนไม่มีค่ะเพราะฉะนั้น คุณรู้สึกว่าคุณผ่านความเจ็บความเครียดความเสียใจผ่านความรักที่รู้สึกว่า เป็นความรักที่มีอีโก้เป็นความรักที่มองแต่ตัวเองตอนนี้คุณน่ะถ้าเขามองแต่ตัวเองคุณน่ะ ก็ไม่ได้แคร์คุณก็มองตัวคุณเองเหมือนกันโดยที่ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาแล้วเหมือนกัน คุณผ่านจุดความเจ็บช้ำความเสียใจมาแบบขั้นสุดแล้วเพราะฉะนั้นคุณขอเริ่มต้นใหม่กับตัวเองพลังงานของคุณคุณขอความมีความสุขทางออกในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็คือจบเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ใช้ชีวิตกับตัวเองเลือกที่จะรักตัวเอง มีเงินมีความมั่นคงอยากไปไหนไปอยากทำอะไรทำอยากกินอะไรกินแต่งตัวสวยๆดูแล support ความรู้สึกตัวเองเปย์ตัวเอง นี่แหละคือความสุขที่สุดในชีวิตของคุณ ทางออกในชีวิตของคุณคือการจบความเจ็บปวดความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือก ถ้ามีอีโก้นะก็นั่งกินอีโก้ไป คุณก็ไม่ได้แคร์ คำว่าอีโก้ตอนนี้คุณเหนือกว่าเขาเป็นหลายเท่าตัวเลยตอนนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณมีอีโก้ตัวคุณตอนนี้โอ้โห คุณไม่ได้สนอะว่าใครจะมีอีโก้เพราะ คุณโฟกัสที่ตัวคุณแล้วตอนนี้นี่คือพลังงานของคุณมุมมองของคุณในเรื่องความรักนะคะ ดูซิเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหม เขาคิดที่จะทำอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหม เขาจะจัดการกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังไงไหม คนคนนี้เชื่อว่าครอบครัวมีอิทธิพลต่อเขา เขายังคาดหวังที่อยากจะติดต่อสื่อสาร คุณก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา เขาอยากคุยอยากเคลียร์กับคุณนะคะ คนคนนี้นะ เขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณมากๆ เขาจะยอมคุณแล้วค่ะ มันทำให้เขาได้รู้ว่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณหนักมาก ในหัวของเขาเนี่ยคิด ถ้ามันจะจบกันไปจริงๆ เขารู้สึกว่าเขาเจ็บปวดมาก ถ้าตอนนี้คุณไม่ได้อยู่จุดนี้จริงๆ เขารู้เลยว่าตอนนี้คุณตั้งใจที่จะหลุดออกไปจาก ความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆ คุณตั้งใจมากๆ เขาคิดค่ะว่าจะทำยังไงดีที่จะดึงคุณกลับมาเพื่อที่จะได้เคลียร์เพื่อที่จะได้เริ่มต้นกันใหม่ เขาอยากเอาชนะใจคุณเขารู้สึกว่าตอนนี้คุณน่าที่จะ วางแผน เขาไม่ไว้ใจคุณตอนนี้เขากลัวคุณไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นนะคะเขามองว่าคุณมีอีโก้มากๆตอนนี้นะ เขารู้สึกว่าการที่จะง้อคุณเป็นเรื่องยากมากเพราะดูคุณไม่ยอมเลยจริงๆต้องยอมรับว่าคนคนนี้อยากดูแลคุณนะคะแต่เขาก็เข้าใจว่าตอนนี้คุณไม่เปิดโอกาสให้กับเขาเลย บางพลังงานเลือกที่จะบล็อกเลือกที่จะปิดใจ เขาอยากคืนดีกับคุณมากๆอยากได้รับโอกาสจากคุณแต่เขามองว่าคุณตอนนี้ อย่างที่พูดเลยค่ะ คุณไม่แคร์ ก่อนหน้านั้นถ้าเขามีอีโก้บอกได้เลยว่าคุณบวกไปเป็น10เท่าตอนนี้ คุณแคร์ตัวเอง คุณรู้สึกว่าคุณมันหมดเวลาการให้อภัย หมดเวลาการให้โอกาส รู้สึกว่าคุณคงที่จะที่สุดแล้วล่ะในพลังงานของคุณ พลังงานของคุณตอนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณมีสติ กับที่ผ่านมา คุณอยากทำในสิ่งที่มันถูกต้อง ขอเลือกที่จะจบเลือกที่จะพัง ความรักครั้งนี้มันเป็นไปได้ยากคุณรู้สึกว่ามันหนักอกหนักใจ ไม่อยากจะเดือดเนื้อร้อนใจไม่อยากจะ ต้องมานั่งรอคอยอะไรที่มันดูมันไม่ใช่อ่ะ ไม่ต้องมานั่งทะเลาะหรือไปยื้อแย่งอะไรกับใครถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้วก็ให้เขาไปอยู่กับคนของเขา คุณอยากจะอยู่ในจุดที่มันถูกต้อง ไม่ต้องการเขาเรียกว่าคุณต้องการความยุติธรรมให้กับตัวคุณเอง นะคะพลังงานหน้าไพ่นะ คุณเลือกที่จะปฏิเสธค่ะเลือกที่จะมีกำแพงกับเขา เพราะคุณรู้สึกว่าคุณปวดหัวคุณเสียใจกับเสียความรู้สึกกับความรักครั้งนี้มากๆแต่ต้องยอมรับว่าถ้าเป็นพลังงานของเขาเขารู้สึกว่าเขาเบื่อหน่ายมากตอนนี้ เขารู้สึกว่าปัญหาทุกอย่างตอนนี้มันเต็มมันลายล้อมเขามากๆเขาเครียดเขารู้สึกว่าเขาเสียดายคุณแล้วเขาดูไม่มีความสุข นะคะแต่ตัวคุณเองรู้สึกว่า คุณจะหันกลับไป จมปลักทุกข์ใจทำไมเล่าคุณเลือกที่จะหันหลังแล้วเลือกที่จะรักตัวเองไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยรู้สึกว่าคุณใจดีมามากแล้วถ้าเขามีคนของเขาก็ให้เขาไปอยู่กับคนของเขาคุณเลือกที่จะรักตัวเอง ขี้เกียจที่จะต้องมานั่งคุยมานั่งหาข้อตกลงคุณรู้สึกว่ามันดู เสียเวลาเปล่าไม่อยากยุ่งค่ะพูดไปก็เจ็บเป็นความรักที่รู้สึกว่า พยายามแค่จะดึงเข้าไป แต่มองไปในอนาคตมันก็มีแต่ความเจ็บปวดพลังงาน toxic คุณต้องการหลุดพ้นออกไปจากจุดนี้มากๆ คุณรู้สึกว่าคุณทุกข์ใจมานานมาก คุณขอปล่อยมือถึงแม้ว่าความรักครั้งนี้ มันจะ มั่นคง เขาอาจจะเคย support เรื่องเงินหรือเคยดูแลกันยังไงกันก็ตาม คุณรู้สึกว่าบวกลบคูณหารแล้วปล่อยมือดีกว่า ไปข้างหน้าดีกว่า แต่เขาดูเหมือนจะไม่ยอมนะ ทั้งๆที่ก็รู้ว่าคุณปล่อยมือ ทั้งๆที่ว่าคุณก็ไม่อยู่จุดนี้แล้ว คุณก็นิ่งเฉยแล้ว แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าอยากดันทุลังนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะคิดถึงและหลงเสน่ห์ในตัวคุณมาก เห็นถึงความพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ พยายามที่จะดึงคุณเข้ามาอยู่ในจุดนี้ เขารู้สึกว่าการไม่มีคุณมันทำให้เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาทุกข์ใจมาก เขาเหงา เขาโดดเดี่ยว จิตใจของเขาตอนนี้มันเคว้งมาก คุณเป็นคนที่สามารถเติมเต็มเขาได้ และเขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต แต่พลังงานของคุณดูปฏิเสธโดยสิ้นเชิง นะคะ เอาอีก3ใบค่ะ ขอบทสรุปอีก3ใบ คุณเลือกที่จะตัดนะคะ เลือกที่จะเมิน ทั้งๆที่คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้คุณรักนะ แต่จะถามว่าให้ทำอะไรไหม ไม่ เพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าถึงแม้ว่าถ้าคุณไม่ตัด คุณให้โอกาสถามว่าเขาทำอะไรให้มันดีไปกว่านี้ได้ไหม คุณก็มองว่าไม่ แต่ถ้าในเมื่อมันเป็นแบบนั้น ถึงแม้ว่าคุณจะรักเขามากแค่ไหน คุณเลือกที่จะตัด ถามว่าคุณทำใจได้ไหม คุณปล่อยเข้าไป คุณก็ยังรัก แต่จะไม่พยายามทำอะไรเพื่อเขาอีกต่อไป คุณจะเฉย ไม่อยากจะสนใจ แต่ถามว่ารัก เชื่อว่าคุณยังรักเขาเต็มเปี่ยม และเขาก็ยังรักคุณมาก แต่เขาก็ คงทำอะไรไม่ได้ เพราะคุณแน่วแน่ในการที่จะตัดเขาออกไปจากชีวิตแล้ว ไม่ทราบว่าเป็นพลังงานของท่านใดที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ ก็ดูดุดันเอาการเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ